ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พอดีมีน้องต้นนี้ชื่อเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะ ต้นนี้ก็จริงๆก็เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ เนี่ยเลี้ยงตั้งแต่เล็กเลย แต่พอดีระบบรากผมว่า เขาเริ่มมีปัญหาแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ รื้อด้วยกันนะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่า วิธีขั้นตอนในการดูแลรักษาน้องเขาเนี่ยครับ เราควรเริ่ม ยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นต้อง ต้องบอกก่อนครับว่า ตอนแรกน้องเขาจะมี มีใบที่สมบูรณ์กว่านี้นะ ภายในไม่กี่อาทิตย์นะครับ ก็คือ ผมว่าต้นนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปไม่นานนะ แต่ภายในไม่กี่อาทิตย์เนี่ยผมสั่ง แล้วก็ผ่านมาประมาณไม่ ไม่ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ น้องจะฟ้องได้หลาย คือฟ้อง ฟ้องชัดมากก็คือระบบใบเนี่ยทิ้งหมดเลย ปัญหาระบบราก รากมีปัญหาแน่นอน วันนี้เราจะมาทำการ ยื้อชีวิต ต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้นะ ก่อนอื่นก็ต้องทำใจ ห้าสิบห้าสิบ ก่อนนะว่า ว่า ว่าน้องจะ จะรอดหรือไม่รอดด้วยนะ จริงๆเครื่องปลูกก็เป็นระบบมี เป็นระบบค่อนข้างเป็นชิ้นนะ นี่เจอตะขาบค่อนข้างตัวใหญ่อยู่ มีตะขาบอยู่ในนี้ ระบบรากก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคพอได้นะ เพราะเดิมตอนแรกผมจำได้ว่ามันกุดไปแล้วนะ นี่ ขั้นตอนแรกก็ทำการรื้อเลยนะ รื้อกระถาง รื้อแล้ว รื้อ รื้อดินก่อน หนึ่งคือรื้อดิน สองคือ ถอนใบเก่า ถกใบเก่าที่มันมีปัญหานี้ออกออกมาก่อนนะ เพื่อเราจะได้ตามดูแผลเขาได้นะ แต่ถ้ายังอยู่ในสภาพนี้ผมก็ยังคิดว่ายัง ยังพอรับได้นะ เพราะไม้ส่วนใหญ่ที่บ้านจริงๆแล้ว ไม่ค่อยเจอปัญหาระบบรากเน่านะ แต่ผมคิดว่าเครื่องปลูกอ่ะ น่าจะชื้นเกินไป ตรงนี้ต้นนี้อาจจะอยู่ในตำแหน่งของสปริงเกอร์นะ ช่วงหน้าหนาวผมรู้สึกว่าต้นไม้อะ ต้นไม้ค่อนข้างมีปัญหาหลายต้นนะครับ เป็นซะงั้นอีก นึกออกไหมฮะ คือหน้าหนาวเราบางท่าน พี่ พี่ท่านไหนเคย เคยเป็นบ้างคือ อุ๊ย หน้าหนาวสงสัยจะแล้งแล้วเรารดน้ำมากขึ้น แต่ต้นไม้กลับไม่ได้มีความสวยเพิ่มขึ้นตามนะ มีไหม เออ ส่วนตัวผมเป็นนะ เพราะต้นไม้บางทีก็เอาใจยากช่วงหน้าหนาวมากกว่าตอนช่วงหน้าร้อนหรือหน้าฝนซะอีก เพราะหน้าฝนก็ไม่ค่อยมีปัญหา ก่อนอื่นก็ดึงใบเก่าทิ้งไปก่อน เนี่ยเพราะว่าระบบ ระบบเขามีปัญหาเนี่ย ระบบต้นนะครับ เขาก็เลยมา มา มาให้ระบบหน่อเกิดขึ้นแทนด้วยนะ นี่ ก่อนอื่นก็แงะทิ้งออกให้หมด ตัวไหนที่มันไม่สวย มองโดยรวมแล้วก็ยังดีแล้วก็ การดมนี่ เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ การ การเล่น การเล่นต้นไม้นะ การดมนี่บอกอะไรได้บ้างคือ กลิ่นเนี่ย ถ้าสมมุติไม้ที่มีกลิ่นเน่าเนี่ย ต้นไม้จะมีกลิ่นแบบว่าออกคาวๆได้เลยนะ อันนี้ก็ยังไม่มีกลิ่นอะไรผิดปกติ ลำต้นก็เหมือนกัน ถ้าต้นไม้เน่านี่ก็ลำต้นก็จะช้ำแล้วก็มีกลิ่นคาวนะ โอเค ต่อไปขั้นตอน อันเนี้ยอาจจะ อาจจะชุ่มไหม ผมว่าฉ่ำน้ำไปเนี่ย เครื่องปลูกฉ่ำน้ำไปครับ เขาคงได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าสปริงเกอร์โดนมากไปหน่อย เพราะผมเปิดด้วยสปริงเกอร์บางต้นก็อาจจะโดนมากและบางต้นก็อาจจะโดนน้อย โอเค เดี๋ยวเราไปผสมเครื่องปลูกที่เป็นใช้เป็นระบบที่มันหยาบขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เครื่องปลูกรอบนี้ผมก็จะใช้เป็นหินภูเขาไฟนะ แล้วก็ผสมใบก้ามปูหมัก ใช้หินภูเขาไฟเพื่อให้เขาในในกระถางเขามีช่องว่างให้มากขึ้นหน่อยนะ เพื่อการระบายน้ำนะ อันนี้ก็เป็นมูลไส้เดือนนะ ผมก็ใช้มูลไส้เดือนเยอะหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เครื่องปลูกก็จะค่อนข้างมีความหยาบแต่ถามว่ามี มีความเป็นดินมากไหมก็ก็มีมากอยู่ครับ
นี่
ครับ อ่ะพี่โมเพิ่งมาอ่ะสวัสดีครับใหม่แล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อพี่โมมา อ่าเป็นเพื่อน
เด็กขอ
นี่อ่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือทำการคลุกเสร็จแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปดู
ขอ ดูมา มา
นี่ครับด้านล่างก็โรยด้วยกากมะพร้าวสับชิ้นๆเนาะ
มา มา แล้วครับ
อ๋อฮิโมมาแล้ว เสร็จเราก็ใช้เครื่องปลูกโรยลงไปเล็กน้อย ที่เราเป็นดินผสมนะฮะ แล้วเราก็วัดระยะ ของ ของต้นนี้ จริงๆต้นนี้สามารถหั่นแยกหน่อได้นะ แต่ผมก็ ก็ยังไม่ยังไม่แยกนะ เพราะว่าอยากให้เขา สมบูรณ์กว่านี้ โอเค เริ่มต่อ แล้ว ส่วนตัวผมก็ใช้ตัวน้ำยาเร่งราก บี หนึ่ง เนี่ยนะ ที่มีขายตามท้องตลาดนะ จะแช่หรือหรือไม่แช่ก็ได้นะ ลดไปที่ต้นเขาด้วยนะ
ให้เป็น
นี่น้ำยาเร่งรากลูก
ทั่วๆครับ
ใช่ รดน้ำไม่ทั่วๆ แต่ตอนขั้นตอนนี้ผมรดอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ใส่เครื่องปลูกลงไปได้เลย เครื่องปลูกรอบนี้เห็นไหม เขาก็จะเป็นหินมากขึ้นนะ แทนที่จะเป็นกากมะพร้าวสับที่แบบว่า
แต่
คอยอุ้มน้ำให้เรา เพราะว่าช่วงนี้
ทำไมหินเป็นเป็นแบบนี้
ครับ อ๋อ เขาเลอะ เขา
เหรอ
เขา เขาเลอะ มูลไส้เดือนครับลูก
เหรอ
ใช่ เพราะปลาคลุกมูลไส้เดือนไป มัน เขาเปียกปุ๊บ เขาก็จะ ทำการเคาะแบบนี้ โอเค
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลูกต้นไม้ ก่อนขึ้นปีใหม่เนาะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด
ขอ
ธันวาคม เป็นการปลูกต้นไม้ส่งท้าย
ขอ นี่ขอ ไปครับ
อ้าว พี่โมเข้าไปแล้ว อืม เป็นการปลูกต้นไม้ส่งท้าย ต้นนี้ ต้นนี้ก็ถือว่า หลุดกลายนะ เขาจะไม่มีด่าง อ่า ขั้นตอนสุดท้ายก็ ทำการรดน้ำ จากการรดน้ำด้วยน้ำธรรมดาเราก็รดน้ำด้วย น้ำยาเร่งราก บี หนึ่ง นะ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ถามว่ากากมะพร้าวสับที่อยู่ด้านล่างจริงๆเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นพวกโฟมก็ได้นะ แต่ผมเห็นแล้วระบบรากเขาก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้สะเทือนมากนะ จากเดิมตอนแรกรากต้นนี้กุดเลยนะ เออ โอเคครับ วันนี้ก็ ก็ถือว่า มาพบกัน วันที่วันส่งท้ายปีเก่าเนาะ ก็มาแนะนำก็ถามว่าต้นนี้ถ้าไม่ช่วยชีวิตต้นนี้ก็ถือว่า ต้นนี้ก็อาจจะ อาจจะแย่กว่านี้นะ โดยส่วนตัวแล้วพวกเสน่ห์จันทร์น่ะเขาตายยากอยู่แล้วนะ เพราะว่าเรื่องระบบการออกรากเขาออกค่อนข้างง่ายนะ ถ้าต้นเขาไม่ได้ติดเชื้อมากนะ อย่างต้นนี้ผมก็รื้อใบใบที่เป็นเลอะๆเก่าๆไปหมดแล้วเนาะ น้ำยาเร่งรากถามว่าลดเยอะเป็นอะไรไหม ก็เปรียบเสมือนกับว่าถ้าเราแช่น้ำ แช่น้ำยาเร่งราก เขาก็เปียกอยู่แบบนั้น ก็คล้ายกันครับ แต่บางครั้งเครื่องปลูกอาจจะเขาเรียกว่าเขาอาจจะเสื่อมนะ บางคนอาจจะคิดว่าเครื่องปลูกคำว่าเครื่องปลูกมีปัญหาเนี่ย บาง บางท่านเขาอาจจะคิดว่า ไม่มีหรอก เพราะว่าเครื่องปลูกเราใช้วัสดุดีอะไรดี แต่บางครั้งบางทีเราต้องยอมรับว่าต้องมีปัญหานะ ถ้าไม่มีปัญหาต้นไม้เราจะไม่โทรมเลยนะ ถึงเป็นเครื่องปลูกเทพหรือเครื่องปลูกดีขนาดไหนนะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็ถือว่าจริงๆแล้วเราต้องค่อยๆสังเกตเขาไปด้วยนะ อย่างต้นนี้ก็เลี้ยงก็ยากอยู่แล้วนะ แถมโตยังช้าอีกนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีปีใหม่เลยนะครับ ขอทุกคนโชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทองมากๆมายนะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ ครับ สวัสดีครับ